ครับเราค้นพบวิธีที่จะทำให้ค่าไฟฟ้าในบ้านท่านเป็นศูนย์แล้วนะครับ ด้วยการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าที่แสนง่ายจากร้าน APS โดยใช้เครื่อง Solar Generator ของเรานะครับ การติดตั้งง่ายนะครับ ไม่ว่าใครๆก็ติดตั้งและใช้งานได้ เพียงท่านต่อ terminal จาก Power Plug แค่ 3 จุด ท่านก็สามารถเปิดใช้ระบบผลิตไฟฟ้าได้ทันทีนะครับ ดูจากการสาธิตได้เลยนะครับ ง่ายๆเพียงแค่นี้ท่านก็สามารถเปิดระบบผลิตไฟฟ้าใช้งานได้ทันทีนะครับ ใช้ไฟฟ้าได้ทั้งบ้านใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทุกชนิดทั้ง Air Condition ทีวีตู้เย็นพัดลมสเตอริโอหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับปั๊มน้ำใช้ได้หมดเลยนะครับเครื่อง โซล่าเจเนเรเตอร์ของเราขนาด 5 กิโลวัตต์ ครอบคลุมการใช้ไฟฟ้าทั้งบ้านนะครับขนาด 3-4 ห้องนอน ย้ำใช้ไฟฟ้าทั้งบ้านนะครับไม่ใช่เถียงนาน้อยหรือกระท่อมหลังเล็กน้อยครับขณะนี้ช่างก็เริ่มทำงานแล้วนะครับเวลาเชื่อมทีก็4แอมป์นะ40กว่าแอมป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือใช้ไฟจากระบบตู้ โซล่าเจเนเรเตอร์นะครับอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาทำงานอะไรกันอยู่นะครับ ครับอันนี้ช่างสองท่านนี้ก็กำลังทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวดูหน้านี้แล้วกัน ช่างโดยใช้ไฟจากระบบโซล่าเจเนเรเตอร์นะครับ ใช้ทั้งบ้านแล้วก็ทำงานอย่างนี้เลยด้วยนะครับ ขณะนี้เครื่องโซล่าเจเนอเรเตอร์ 5 กิโลวัตต์เปิดจำหน่ายทั้งลูกค้าทั่วไป และเอเจนซี่ในต่างจังหวัดแล้วนะครับ ติดต่อ มาด่วนนะครับ